เป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับท่านที่จะทำให้ท่านนะคะได้ผ่านทั้งอุปสรรคต่างๆ ผ่านทุกปัญหาต่างๆ ได้โดยพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ของเรานะคะ และเพราะว่าพระเจ้าจะทรงเลี้ยงข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะ กับบทเพลงพระเจ้าทรงเลี้ยงดูนะคะ
กำลังรอมอบรางวัล คุณนายตุ๊กตามอบรางวัลนะคะ
และให้บทเพลงนี้นำเราไปที่ริมน้ำสงบในค่ำคืนนี้
เราจะปิดฟาร์มแล้ว
พระเจ้าจะนำท่านไม่ว่าทางจะยากลำบากสักเพียงใดเปิดใจให้กับพระเยซู
พระเจ้าทรง เลี้ยงดู เราเรียนรู้ความรักพระองค์ นำเราไป ริมน้ำสงบ ฟื้นวิญญาณของเรา พระเจ้านำ ก้าวไป เราไม่เคยขัดสนใดๆนำเราไป ใน ทางชอบธรรม เพื่อพระนามพระองค์ พระเจ้าจะ นำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ทางของเราอันตราย เราไม่ต้องกลัวอะไร อยู่ในอ้อมแขนพระองค์ พระเจ้าจะ นำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ความรักและความดีงามติดตามเราทุกวันไป เราอยู่ในน้ำพระทัย ของพระองค์
พระเจ้าจะเลี้ยงดูเราทั้งหลายดุจเลี้ยงแกะเราจะไม่ขัดสนพระองค์จะนำเราไปยังริมน้ำแดนสงบไปยังทุ่งหญ้าเขียวสดตามพระสัญญา
พระเจ้าทรง เลี้ยงดู เราเรียนรู้ความรักพระองค์ นำเราไป ริมน้ำสงบ ฟื้นวิญญาณของเรา และในชีวิตที่มีพระเจ้าท่านจะไม่ขาดสิ่งดีใดๆเลย ในวันนี้ให้ท่านชูสองมือของท่านขึ้น และบอกกับพระเจ้าว่าพระเจ้าค่ะ ขอทรงนำลูกให้ก้าวข้ามทุกอุปสรรคไปได้และขอทรงเจิมทรงนำในทุกๆวัน
ใน ทางชอบธรรม เพื่อพระนามพระองค์ พระเจ้าจะ นำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ผ่านเขาเงาอันตราย เราไม่ต้องกลัวอะไร อยู่ในอ้อมแขนพระองค์ พระเจ้า จะ นำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ความรักและความดีงามติดตามเราทุกวันไป เราอยู่ในน้ำพระทัย พระเจ้า จะ นำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ผ่านเขาเงาอันตราย เราไม่ต้องกลัวอะไร อยู่ในอ้อมแขนพระองค์ พระเจ้า จะ นำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ความรักและความดีงามติดตามเราทุกวันไป และพระเจ้าจะนำเราไปสุดหัวใจของท่านชูด้วยสองมือของท่านขึ้น พระเจ้า จะ นำเราไป แม้ทางจะยา เพียงใด แผนของเงาอันตราย เราไม่ต้องกลัวอะไร อยู่ในอ้อมแขนพระองค์ พระเจ้าจะ นำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ความรักและความดีงามติดตามเราทุกวันไป เราอยู่ในน้ำพระทัย ของพระองค์
แล้วในวันนี้ขอให้พระเจ้าที่จะนำทุกท่านที่นี่ ทุกย่างก้าวนะคะ ขอให้ทุกท่านที่จะมีพระเจ้าและติดสนิทอยู่ในทางของพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะ
อาเม นขอบคุณพระเจ้าครับทีมนมัสการยังอยู่บนเวทีก่อนนะครับ
หมดแล้ว
พี่น้องที่รักครับเชิญนั่งลงครับ
หมดแล้วใช่ไหมคะ
ในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดนะครับในค่ำคืนนี้ที่พวกเราทั้งหลายจะได้รู้ว่าพระเจ้าทรงรักท่านมากเพียงใด ผ่านคำแบ่งปันของผู้รับใช้พระเจ้านะครับ
รางวัลที่ไม่ออกวันนี้นะคะเราจะไปสมทบออกในวันพรุ่งนี้
ขอเรียนเชิญท่านศาสตราจารย์มาริกามาไกลที่จะ กล่าวถ้อยคำของพระเจ้าหนุนจิตใจพวกเราทุกคนที่จะรู้ว่าพระเจ้าทรงรักเราทั้งหลายมากเพียงใดขอเรียนเชิญครับ